สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวไข่อีสเตอร์กันนะคะ ก็ซื้อเราไปซื้อมาเลยค่ะ ที่จริงมี4อันแต่ว่า แกะเล่นไป2อันนะคะ ก็เลยเหลือ2อันค่ะ อันนี้นะคะ ออยก็ได้ไปซื้อมานะคะ ก็เดี๋ยวเรามาแกะของเดี๋ยวเรามาให้ดูกันก่อน หน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ด้านหลัง อันนี้เขาก็บอกอยู่เลยนะคะ ว่าให้ผู้ชายจะเป็นรูปผู้ชายอยู่นะคะ อันนี้เป็นรูปผู้หญิงค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นผู้หญิงนะคะ ดูออกตรงนี้ก็ได้ ดูตรงสีชมพูนี้ก็ได้ หรือจะอ่านเอาก็ได้นะคะ ก็เดี๋ยวออยจะไปแกะอันผู้ชายก่อนนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ โอเค นี่นะคะ เรามาแกะกัน ขนมเราจะไม่กินนะคะ เพราะเรากินไปแล้ว โอเค เรามาแกะกัน อันนี้เป็นฝั่งขนม มันจะมีแยกมาแบบนี้นะคะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งขนม นะคะ ไอ้ฝั่งนี้เป็นฝั่งของเล่น เดี๋ยวเราเอาช้อนไว้ฝั่งนี้ก่อนนะคะ เราไม่กินนะคะ เพราะเรากินแล้ว มันเป็นช็อกโกแลต2ลูกนะคะ เรามาแกะกันว่าได้อะไร ได้ เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งไม่รู้ คืออะไร เดี๋ยวขอดู อันนี้มันก่อนนะคะ ว่ามันให้ทำยังไง อ๋อ มันคือไอ้นี่ นี่ไง นี่นะคะ จะประมาณนี้นะคะ มันคืออันเนี้ย โอเค เขาก็จะมีวิธีประกอบมาให้ข้างหลังนะคะ แล้วก็จะมาลองเล่นกันเลยค่ะ ก็เขาบอกว่า ให้ใส่เข้าไป ใช่ไหม ฝั่งนี้ หรือเปล่า อุ้ยไม่รู้ว่าเล่นยังไงอะ ก็เดี๋ยวลองใส่ก่อนนะคะ อ๋อ นี่ไงเราใส่ได้แล้ว นี่นะคะ ใส่ได้แล้ว วิธีใส่ก็อาจจะงงๆ แล้วทำยังไงต่อ เขาก็ให้ทำอย่างนี้ อ๋อ เดี๋ยวเรามาเล่นให้ดูกัน เดี๋ยวเล่นให้ดูนะคะ โอ้ ก็เดี๋ยวใส่ก่อน นี่นะคะ ใส่ได้แล้ว เรามา เล่นกัน <laughs> สนุกอยู่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูของเล่นผู้หญิงกันเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวออยจะมาแกะของผู้หญิงกันเลยนะคะ ก็เราไปดูกันเลย ว่าจะมีอะไรอยู่ในนี้นะคะ ขยับก่อน ไม่มีเสียงด้วย เซอร์ไพรส์ขนาดไหนเราไปแกะกันเลยค่ะ โอเค ได้แล้วนะคะ ก็จะมีเหมือนของผู้ชายเลย เก็บไว้ก่อน ยังไม่กินนะคะ ไม่กิน ยังไม่กินเท่าไหร่ โอเค มาแกะกัน อุ้ย ไอ้นี่ เรารู้แล้ว เราดู ออยดูของพี่ฟิล์มกับน้องฟิวอ่ะ เขาได้กันอ่ะ เราอยากได้มาก น่ารักอ่ะ อุ้ย นี่ไง มันเป็นที่เต้นแบบ นี่ไง มันจะเป็นแบบนี้ ไว้ใส่นิ้วนะคะ เราได้สี แดงค่ะ นี่ตัวนี้เลย ใช่หรือเปล่า ไม่รู้นะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันด้านหลัง นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่มีตรงประกอบด้วยนะ ตรงนี้คือตรงประกอบ นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวเราประกอบกันเลยนะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนขอโทษด้วยนะคะ โอเคมาประกอบกัน เขาก็จะให้ทำแบบไหน ไม่รู้ เขาให้เอาสติกเกอร์ติดก่อน นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ทำไมมันขาด โอเค ไม่รู้อ่ะ ก็เดี๋ยวมาติดกัน เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วเรามาดูกันนะคะ โอเคค่ะ ต่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะต่อได้กันนานมาก เพราะเราไม่รู้นี่ไง จะเป็นประมาณนี้นะคะ ดีดีดี มันเป็นเหมือนบัลเล่ เต้นบัลเล่อะค่ะ แค่ขยับนิ้ว ดื้อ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 อันนี้เขาก็จะมี ให้นะคะนี่ อันนี้ก็ดูตามตรงนี้เอานะคะ เรามาลองเล่นกัน นะคะ ว่าจะเล่นได้ไหม นี่เขาบอก ทำอย่างนี้ <laughs> ทำไม่ได้อะ ตื้อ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  โอเคค่ะ ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย